5 4 3 2ไป อ่ะอัปเดตอาการเพื่อนหน่อยนะพอประกาศข่าวออกมาอะไรเงี้ยมันหลายคนก็ตกใจเนี่ยเรารับรู้ด้วยไหมครับพี่
ก็ ตกใจเหมือนกันตอนแรกก็ไม่ได้คุยกับจอยสักพักแล้วเพราะว่าเขาก็เรื่องสุขภาพเขาอะเนอะแต่ว่าเมื่อวานก็เพิ่งได้คุยเขาก็บอกว่า ช่วงนี้เขาก็ไปโรงพยาบาลทุกวันก็คือสามีพี่ก๊อฟก็พาไปทุกวัน จริงๆอะเราก็ ไม่อยากจะถามเขา ไม่อยากจะแบบคุยถามว่าเฮ้ยจอยเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงคือเราก็ไม่รู้นะว่าความรู้สึกเขาอะตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไงแต่ว่าจอยอะกำลังใจดีมากคนรอบข้างทุกคนให้กำลังใจเขาดีมากแล้วก็ เรื่องการรักษาผลตอบรับก็ดีดีค่ะ
คือแกไม่ค่อยได้บอกใครอะไร
ก็ไม่ค่อยได้บอกใครอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือไม่มีใครรู้เลยอะไร ถ้าไม่ใช่คนสนิท
คือจอยมีเคยเป็นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นแค่ก้อนเนื้อแต่ว่าก็รักษาหายไปแต่ก็สักพักแล้วแต่พอมาอีกทีเราก็รู้สึกพอได้ยินเราก็ตกใจเนาะ ยิ่งเป็น ระยะที่สี่เนาะ
มันก็หนักอยู่
ใช่แต่ว่า เราตกใจนะ แต่ว่าก็ไปเดินศึกษาข้อมูลแล้วก็ไม่น่า
ก็คือมันอยู่ที่กำลังใจ
ใช่ก็กำลังใจแล้ว
พอเราได้คุยกับเขาแล้วเราได้คุยอะไรกับพี่เขาบ้างอะคะพอเรา
ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ มีอะไรก็ บอกก็ช่วยเหลือกันได้เขาก็แต่วันนี้บอกเราไม่อยากยังไม่อยากพูดอะไรเยอะไม่อยากแบบ แค่บอกว่าสู้ๆนะมึงสู้ๆนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือยังไม่อยากจี้
ไม่อยากจี้เขาเยอะ
เยอะอยาก ให้เขาสบายใจก่อน
ใช่แล้วตอนนี้เขาก็เหนื่อยที่จะต้องไปหาหมอ ทุกวันเดินทางทุกวันด้วยแล้วก็ไหนก็ต้องดูแลลูกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่ยุ้ยหรือว่าทีสเกิร์ตคนอื่นๆเองเขา ให้กำลังใจกันได้คุยอะไรกันบ้าง
ก็ได้คุยก็คุยให้กำลังใจแล้วก็คอยแล้วตอนนี้ก็จะมีเหมือน ทางพวกพี่เท่พวกน้องกิฟ ทีสเกิร์ตอะค่ะ
ค่ะ
เขาเหมือนกับจะ กำลังจะจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างช่วย ระดมทุนเพื่อจะช่วยเหลือค่ารักษาของจอยก็เดี๋ยวทางนู้นเขาก็มีหาสถานที่รายได้แล้วก็ เขาจะแจ้งค่ะ
อาจจะมีการรวมตัวกันอะไรมาช่วยเหลือเพื่อนๆ
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือเขาก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะเพราะว่า จอยเขาก็ป่วยเนาะเขาก็รับละครไม่ได้เนาะแล้วเขาก็มีกันอยู่แค่สามคนแม่ลูกพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยก็ ใช่เพราะปกติจอยเขาก็สอน
การแสดง
acting ใช่สอน acting อย่างเดียวแล้วก็มีซีรีส์มีละครด้วย ใช่
พอเห็นเพื่อนกำลังใจดีอย่างนี้แบบ
ก็รู้สึกดี
เรา
ก็รู้สึกดีที่เพื่อนกำลังก็มีกำลังใจ
เอาจริงเพราะว่าพอบอกว่าเป็นระยะสี่อ่ะหลายคนก็คือเป็นห่วง
ใจเสีย
หลายคนก็คือใจเสียกับข่าวอะไรเงี้ย
ใช่ตอนแรก ก็ตกใจแบบ ตกใจก็คิดว่าอ้าวหายไปแล้วไม่ใช่หรอ หายไปแล้วไม่ใช่หรอ ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามไปหาข้อมูลนะก็คือมันก็รักษาได้ แล้วก็พอมาฟังว่า ผลการรักษาเขาตอบสนองกับยาได้ดี เราก็รู้สึกยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่ก็ กะว่าเดี๋ยวรอสักพักนึงก็ จะคุยกับเขาอีกก็เราจะส่งกำลังใจไปให้เขาเรื่อยๆก็หลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้เขา
คือเขาเคยหายแล้วแล้วก็กลับมาพบอีกรอบนึงเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ผลมันยังไม่ได้ถึงเป็นขั้นมะเร็งใช่
ยังไม่ได้ถึงกับ หนักขนาดนี้
ใช่ยังไม่ได้ถึงเป็นขั้นมะเร็งเป็นแค่ก้อนเนื้อที่เคยแต่ว่ามันก็เป็นปี2 ปีแล้วที่เขาหายไป
เหมือนจริงๆแล้วพี่จอยเองก็ไม่ได้เป่าประกาศว่าตัวเองเป็นจะมีแค่คนรอบข้าง
ไม่ เพราะว่าช่วงนี้นางก็ผอมลงด้วยเนาะ
แต่เพื่อนๆก็จะรู้กันอยู่แล้ว
จะ
บางกลุ่ม
ใช่ใช่
โอเคก็
พี่เองก็เพิ่งมารู้อีกรอบนึงพร้อมข่าว
อยาก
ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยาก ว่าเรื่องแบบนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันกระทบกระเทือนจิตใจอยู่แล้วใช่
ใจอ่ะ
มันก็ไม่อยากจะไปเป่าประกาศว่าเออฉันเป็นมะเร็งปากมดลูกนะ
อ่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนศิลปินรุ่นเดียวกันก็คือตกใจกับข่าวนี้
ก็ตกใจทุกคนก็ส่งมาให้ดูเรา ก็ตกใจ เอาจริงๆเราก็ตกใจครั้งแรกเราก็ ช็อกนะ
ไม่คิดว่าจะหนักค่ะ
ระดับที่4เนี่ยถ้าการเป็นมะเร็งเนี่ย มันก็คือหนักเนาะ เราก็ตกใจช็อกแต่ว่า ก็ได้คุยกับเขาแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เขาตลอด
โอเคนะ
แล้วลูกๆเขาล่ะพี่
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวน่าจะพี่สามีพี่กอบน่าจะเป็นกำลังใจได้ดีที่สุดแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่ชาย เป็นกำลังใจคิดว่าเขาคือเราไม่เคยไปอยู่ในฐานะแบบนั้นนะคือ แต่ว่ากำลังใจเขาว่าดีมากๆ
อาการป่วยของเพื่อนมันทำให้เราตระหนักในเรื่องของสุขภาพตัวเองอะไร
เอ้ยจริงๆนะ
เออ คนรอบข้างบางทีแบบ
พอเราอะรู้ว่าเขาเป็นมะเร็งตรงนี้ใช่ไหมเราก็พยายามไปหาข้อมูลเนาะ แต่ปรากฏว่า ไอ้วัคซีนอะมันมี
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเกิน45แล้วเนี่ย
ความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่
<laughs> มันไม่ได้ผลไง
เออ
คือตัววัคซีนที่ฉีดไปอ่ะมันก็จะ
เออ
มี
ประสิทธิภาพ
อายุ
ประสิทธิภาพน้อยซึ่งเราก็จะ50อยู่แล้วมันก็ เลยใช้ไม่ได้แล้วตอนแรกเราก็คิดว่าบอกสามีเอ้ยหรือว่าเราจะไปฉีดเพราะเราไม่มีเรารู้แค่ว่า เด็กผู้หญิงกันเดี๋ยวนี้เขามีอยู่ในโปรแกรมว่าฉีดวัคซีนปากมดลูก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่า อายุเยอะนะมันฉีดได้แต่พอเราไปดูข้อมูลเนี่ยมันก็ฉีดได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า ยิ่งเยอะประสิทธิภาพมันก็จะยิ่งไม่มี
ทีนี้ก็เลยก็กลายเป็นดูแลตัวเองแทนในเรื่องส่วนหนึ่ง
ก็คือเท่าที่ศึกษาข้อมูลมาก็คือตรวจ
อืม
อย่างเดียวเลย
พยายามหมั่นตรวจ
ตรวจทุกๆปีอย่างเดียวตรวจสุขภาพทุกอย่าง ในร่างกายอย่างเดียว
มันใจหายด้วยเพราะว่ายิ่งมันใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวเรื่อยๆ
ใจหายมากเพราะว่าเข้าใจว่าเขาสุขภาพเขาดีขึ้นแล้วแบบ ไม่เป็นไรแล้ว พอมาได้ยินก็รู้สึก
เลยนะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว